สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ เจออีกแล้วครับ บ้านโกบ้านงาม สวยหรูสะดุดตาครับ ทรงโมเดิร์นนะครับเนาะสมัยนี้ เวลานี้ทรงโมเดิร์นมาอันดับหนึ่งแล้วครับ นิยมใส่กัน ครับที่พาพี่น้องเขาไปหาเจ้าของบ้านเพิ่นขออนุญาตเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ เป็นไงครับ เขามาหน้าบ้านก็มีประตูใหญ่เจอพอดีครับ เจอเจ้าของบ้าน <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยอยากสอบถามจักหน่อยครับ ว่าอยากขออนุญาตเข้าไปเบิ่งทางในได้บ่ครับ
ครับครับเข้ามาเลย
ครับครับ เปิดไฟได้บ่ครับ ครับ ผ่านประตูเข้ามานี่ก็เป็นห้องโถง ห้องโถงนี่กว้างขวางครับ เป็นที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนแล้วเนาะครับเนาะ บ้านหลังนี้มีจักห้องครับ
สามห้องนอนสองห้อง
สามห้องนอนสองห้องน้ำบ่แม่นบ้านหลังน้อยๆนะครับ อันนี้คือสิแม่นห้องนอนเนาะครับสองห้องนี้เนาะ โอ้สุดโกสุดหรู การรบกวนเพิ่นเฉพาะห้องนี่แหละครับ มาด้านนี้อีกก็เป็นห้องนอนนะครับเนาะ ติดกับห้องโถงนี่ห้องนอนครับ เลยไปข้างหลังก็เป็นห้องครัว ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำอีก สองห้องนะครับเนาะ
ครับ
ครับ แล้วด้านหลังบ้านนี่เฮ็ดหยังครับ
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่โอ้โหปลูกต้นไม้ต้นไรนะครับ ในเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
สองงานครับ
สองงานโอ้ สุดยอดขออนุญาต ไปเบื้องทางหลังได้บ่ครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับที่ภาพ พี่น้อง FC ไปเบื้องหลังบ้านเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้คล้ายๆบ้านสวนนะครับด้วย นี่ข้างบ้านครับ มีต้นบักขาม บักพริกบักเขือแล้วครับมะละกอบักม่วง โอ้เยอะแยะเลยครับ ขนอกขนุนเต็มเลยครับ ตะไคร้พริก โอ้ สบาย บ้านนี้ตั้งอยู่ สองงานเนาะครับเนาะ ย่าวไว้ทางหลังพุ่นนะครับ
มาไปทางหลัง
<laughs> นี่ก็เป็นครัวข้างหลังเนาะครับเนาะ
ครับ
ครัว มีโครงการว่าสิสร้างครัวเขาออกมาอีก ด้านนี้ก็ที่ซ่องมึงจักหน่อยนะครับเนาะ ที่เพิ่นที่ย่าวไปด้านหลังหมดละครับ อันนี้เลี้ยงไก่ครับ ไก่ตีนะครับเด้อ ไก่ตีว่าธรรมดาเด้อครับ <laughs> บางตัวราคาเป็นล้านนะครับเด้อ <laughs> ครับรบกวนเพิ่นซ้ำนี่แหละครับ ครับพี่น้องครับเป็นไงสุดโก้สุดรู้บ่ ส่วนผมนี่ก็ว่าอู้หมดซ่อนบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะบ้านหลังนี้อยู่ ประมาณ7 ถึง 8 แสนมา เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็เป็นสร้างเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดเองส่วนมากเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ